รถเกี่ยวนี่รถเกี่ยวนั้นเพิ่งออกมาประมาณสักเท่าไหร่สัก ไม่ถึง30 ปีมั้ง
ครับ แต่ก่อนเขาทำนาปังไหม
ทำนาปัง
อ๋อเขาก็ยังมีคนรับซื้ออยู่
อ๋อพ่อค้าเยอะ พ่อค้ารับซื้อนะ
ครับ
เยอะ ตามโรงสีไง โรงสีมั่ง บาง ถ้าข้าวแปลงๆจริงมันก็วิ่งมาหาออกมาหาข้างนอกเลยมาข้าว
อ๋อครับ70 ปีที่แล้วนี่ ถ้าเกี่ยวข้าวนี่เขา ไม่มีรถนวดเขาทำไงครับใช้ตีหรือไงครับ
ควาย
เขาทำยังไงครับ
ใช้ควาย เอาข้าวไปสุมกันเป็นกองอ่ะ
ครับ
ข้าวกำเนี่ยนะ
ครับ
วางตั้งเป็นวงอ่ะแล้วก็ค่อยขยายออกไปขยายออกไปเรียงไป กว้าง ความกว้างก็ประมาณ กองนึงอ่ะความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะประมาณ6 เมตร3 วาเนี่ย3 วาแล้วก็ใช้ควายย่ำ ควายอ่ะควายมันแค่4 ตีนนะมันก็ย่ำข้าวร่วงจนหมดเหมือนกันนะ
ครับ
นั่นเนี่ย นวดจนควายตีนเลือดออกอ่ะ
โอ้ให้มันเดินย่ำ
ข้าวนี่เม็ดตากใช่ไหม ล่อกันจนตีนเลือดออกอ่ะควายมันก็ช่วยเยอะช่วยเลี้ยงพวกเราอ่ะ
ครับ
มาตอนหลังก็ตอนนี้เริ่มใช้เครื่อง ทุ่นแรงเครื่องจักรเริ่มจะใช้รถเนี่ย รถไถนานะ
ครับ
แล้วก็ย่ำ เริ่มจะใช้ แล้วจะมีลูกพ่วงข้างหลังเนี่ย เขาก็เรียกลูกจิ้มเหมือนกันอ่ะ ใช้รถ เอาไว้ข้างหน้าแล้วลูกจิ้มข้างหลังแล้วก็วิ่งวนเนี่ยเริ่มแล้ว ควายเริ่มสบายแล้ว
รถไถเดินตามนี่เราแต่ก่อนนี่เยอะไหมใช้ไถนา
ก็มีมันก็มีทุกบ้านแหละ
ครับ
ใหม่ๆเลยเดินตาม มาตอนหลังก็มันก็คนเริ่มมีสติปัญญาหัวเริ่มดีขึ้นก็เริ่มชักเริ่มมีต่ออะไรต่ออะไรมาพ่วงลากอ่ะแล้วคนก็ยืน พ่วงรถนะ
ครับ นั่งนั่งเลยทีเนี้ย
มาตอนล่าๆนี่นั่งเลย เมื่อก่อนยืนก่อน
ครับ
ต่อเป็นเหมือนเรือเนี่ยหัวลำแดดมันก็วิ่งไปบนดินอย่างเงี้ย มาตอนหลังนั่งเลย ก็เริ่มสบายขึ้นเรื่อยๆ
โหถ้าทำเยอะๆนี่แต่ก่อนนี่หว่านข้าวนี่ใช้แรงงานคนเยอะไหมครับ
หว่านข้าวสมัย หว่านแบบนี้นะ
ครับแบบดั้งเดิมเลยอะ
ดั้งเดิมสมัย มันมีทั้งนาปังทั้งนาหว่านนะไอ้หว่านเนี่ยนะ
ครับ
นี่รุ่นนี้ นี่มันก็ยังหว่านอยู่แต่หว่านข้าวงอกใช่ไหม นี่เขาเรียกนาปังอ่ะแต่ที่จริงมันไม่ได้ปังแล้วนะ นาปังในธรรมดามันเป็นนาดำใช่ไหม แต่นี่เขา ไม่ได้ดำกันแล้วคนพื้นที่เนี่ยภาคกลางตอนล่างนี่ไม่ดำหรอก
ครับ
เขาก็หว่านอย่างนั้นนี่ก็หว่านอย่างนั้น ใช้มือหว่านแต่ก็ ไม่กี่คนหรอกก็อย่างมากก็3-4 คนมันก็หว่านเดี๋ยวเดือนก็เสร็จแล้ว
อืมครับ
แต่สมัยก่อนนี่นา สมัยก่อนนี้ ไอ้หว่านข้าวนาปีอะ หว่านนาปีเนี่ยเขาใช้เยอะเวลาหว่าน ใหญ่แค่ก็
แล้วอย่างแต่ก่อนนี่เราจะเอาข้าวไปขายไม่มีรถต้องทำยังไงครับ ใส่
ไอ้มันมีพ่อค้ามาซื้ออ่ะ
อ๋อ ครับ
พ่อค้ามาซื้อเขาก็มี สมัยก่อนมันจะมีเรือใช่ไหม
ครับ
มีเรือ ตามในคลองมันจะมีน้ำอ่ะ
ครับ
มันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บางทีมันแห้งไปเลยนะ
อ๋อ